เสาร์ 25 กุมภาพันธ์ 2566 ที่กัซซันเลกาซี่ สบายสบายสไตล์ฟ้ากัซซัน เช้าวันเสาร์สดใส เช้าเข้าออฟฟิศกัซซันเลกาซี่ก่อน นั่งทำงาน รดน้ำผักปลอดสาร เป็นกะละมังสวยงาม มีทุกผักดูความเติบโต แตกใบของผัก รดน้ำพรวนดิน ก่อนที่จะโต เอามาปั่นน้ำผักทาน ปลอดสารพิษ ความสุขใกล้ตัวที่มีทุกวัน กับท่ามกลางพนักงานกัซซัน ใจสุข กายสุข สิ่งแวดล้อมสวยงาม ทำงานมีประสิทธิภาพ มีความสุขทุกวัน ชีวิตที่เหลือทุกวันมันคือความสุขจริงๆค่ะ เกินคุ้มค่ะ เดี๋ยวบ่ายแดดร่มลมตกก็ลงไปตรวจสนาม หวดลูกกอล์ฟออกกำลังกาย เดินเดินเขี่ยลูกกอล์ฟไม่สนสกอร์ และถ้าขอเดินตีทุกวันเว้นวันกับน้องกัซซัน สัปดาห์ละวัน แค่นี้ก็สุขใจเกินคุ้มค่ะ ชีวิตนี้มีความสุข เช้าปลูกผักทำงานอยู่กับพนักงาน บ่ายแก่ๆนัดลูกและพ่อของลูกตีกอล์ฟในสนามตัวเองสุขใกล้ตัวที่ไม่ต้องไปไขว่คว้าจริงๆ ได้ทั้งงาน ได้ทั้งความอบอุ่น ได้ทั้งความรักจากคนรอบข้าง สุขสันต์วันเสาร์ร่วมกันนะคะ จากฟ้ากัซซัน ธมิสา รายงาน
นี่เช้าวันเสาร์ที่ 25เช้าออฟฟิศนี่ปลูกผัก อันนี้ butterhead นะคะ สบายสไตล์ฟ้ากัซซันรดน้ำผักปลูกผัก นี่ปลูกผักปลอดสารพิษเอาไว้ทาน อันนี้อะไรนะเนี่ย อันนี้ผักกาดสลัดผักกาดแก้วนะ อันนี้ผักบุ้ง อันนี้ผักบุ้งจีน อันนี้ผักบุ้งจีนนะคะ อันนี้ผักกาดหอม มีผักกาดหอมนี่ให้ติดป้ายให้สวยๆผักกาดหอม นี่อันนี้อะไรไม่รู้หลายผักเลย เดี๋ยวไปทำป้ายมาติดให้ทุกผักเลยนะเนี่ย สารพัดผักเลย อันนี้ผักฟิเล เห็นหายอันนี้ผักฟิเล ผักฟิเล อันนี้ฟิเล6ต้น นี่ เอาผัดเอาไปปั่นน้ำผักกินตอนเช้า นี่มี antioxidant เยอะ นี่ อันนี้ red oak red oak เป็นกะละมังเอ้ยน้ำไม่ถึงเลยกะละมัง อันนี้ red oak red oak red oak สวยงามมากเลย อันนี้ red oak red oak อันนี้ red oak นี่ตามมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวให้คนอื่นถึงกลับมานี่ นี่อ้ายเอามาเอาแม่บ้านหมดแล้วเหรอ
ถึงแค่นี้เอา
ถึงแค่นี้เหรอ
ครับผม
หมดแล้วเหรอ เดี๋ยวแม่บ้านต้องต่อตรงนู้นนะ อันนั้นผักชีฝรั่งอันนั้นผักแพรวเดินตามก็ได้เดี๋ยวรถต่อ
บ่ายไม่ถึงแล้วค่ะ
อันนี้ผักชีฝรั่งนะ
ต้องเพิ่งต่อแล้วนะคะ
อันนี้เริ่มขึ้นแล้วสวยงาม
ปิดน้ำเนาะ
ปิดน้ำเลยปิดน้ำเลยอันนี้สะระแหน่ อันนี้อะไรจิงจูฉ่ายจิงจูฉ่ายกินกับเลือดหมู อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้จิงจูฉ่ายนี่ กินกับเลือดหมูมี antioxidant เยอะ จิงจูฉ่ายนะเนี่ย อันนี้ผักแพรว ผักแพรวกินกับลาบหมูลาบคั่วนะหอม อันนี้ สะระแหน่ สะระแหน่ก็กินกับลาบใช่ไหมใช่ไหมยำวุ้นเส้นลาบวุ้นเส้นนะเนี่ยเดี๋ยวลาบวุ้นเส้นมันโตละ นี่ผักอะไรเนี่ย
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง หรือจะซื้อพริกแม่สีสีมาปลูก สวยงามนะคะนี่กัซซันเลกาซี่นี่ทำสวนผักเองก็ได้ หน้าคลับเฮาส์หน้าห้องสำนักงานนะคะ ปลูกผัก ผักบุ้งเอาไว้ผัดตอนเย็น <laughs> สะระแหน่ เอาไว้อะไรเอาไว้ปั่นทำน้ำปั่นผักตอนเช้าตอนเช้าก็กินน้ำปั่นผักกลางวันก็กินผักบุ้ง ตอนเย็นก็ยำทูน่าสะระแหน่ลาบวุ้นเส้น เลดโอ๊ตเดี๋ยวโตเป็นเต็มกระมังก็จะสวยอะเพื่อน เดี๋ยวจะให้ปลูกเพิ่มเดี๋ยวจะพริกขี้หนูแดงพริกขี้หนูสีมาปลูกโหระพา ปลูกให้ครบ นะคะอันนี้เนี่ยนะคะเนี่ยสวนสมศักดิ์ขอบคุณนะสมศักดิ์แต่ว่ากระมังมันเล็กไปหน่อยนึง นะเดี๋ยวต้องใช้เป็นกระมังใหญ่ละกระมังเล็กไปนิดนึง นะสวยงามสวยงามจะทำผักขายเป็นกระมังแล้วพนักงานใครจะซื้อผักเนาะ นะกระมังละ50 บาท <laughs> บ๊ายบายสบายสบายสไตล์ฟ้าวันเสาร์เดี๋ยวบ่ายก็ไปตีกอล์ฟแล้วบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บายบาย